สวัสดีครับทุกคนและในคลิปนี้เราก็อยู่ใน map ของ Anime Vanguards นั่นเองนะครับในคลิปนี้เนี่ยทุกคนครับผมบอกเลยนะครับว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ยอมได้เห็นคนเดียวนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแบ่งปันทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับ Event ใหม่นะครับทุกคนก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าสำหรับ map ตัวของ Vanguard นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีช่องไหนทำมาก่อน แล้วก็ไม่มีช่องไหนรู้หรือรู้แต่ไม่บอกนะครับแต่ว่าเป็นช่องผมเองนั่นแหละผมจะมาบอกนะครับมันคือเรื่องลับนั่นเองนะครับในโหมดใหม่ทุกคนลับยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคือมันไม่มีใครมาบอกเลยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องตามหานะครับทั้งหมด5ตัวเป็นตุ๊กตาคริสต์มาสอะไรอย่างงี้นะครับก็ไปครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปหาตุ๊กตาทั้ง5ตัวดีกว่านะครับแล้วเราจะได้อะไรเป็นของตอบแทนนะครับไปครับผมแค่กดเข้าตัวของ Event กันเลยนะครับ Winter Event ก็ทำการกดนี่ครับ F Mode นะเอาล่ะนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ตัวของ โหมด Winter เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรอย่างนั้นหรือมันเป็นวิธีที่ช่องอื่นเนี่ยไม่เคยบอกนะครับแล้วก็ไม่เคยสอนหาแล้วก็ไม่มีคลิปไหนสอนนะครับอะไรพูดย้ำหลายรอบแล้วโอเคครับมันคืออะไรนะทุกคนนี่มาตรงนี้ครับทุกคนเห็นปะมันจะมีขึ้น E นะครับตรงนี้จะเป็นตุ๊กตาเห็นปะจะเป็นตุ๊กตา skin หิมะนะครับที่เป็นตัวของตัวเงินนะครับ ในแบบของคริสต์มาสนะครับให้เรากดรับนะครับปึ๊บเห็นปะมันจะมีทั้งหมด5ตัวนะครับที่ทำการซ่อนอยู่นั่นเองนะครับถามว่า เราต้องหาเนี่ยหาตรงไหนกันบ้างนะครับก็ที่แรกนะตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้อ่ะตรงน้ำตกนะครับเก็บมาเลยครับ1ตัว ถัดมาครับผม อยู่ตรงนี้ครับขวามือนะทุกคนอยู่ขวามือนะแล้วเราก็โดดมาตรงนี้ครับอยู่ตรงไหล่นะครับไหล่ของ เสาปราสาทตรงนี้นะครับกดรับไปเลยครับอีก1ตัวตรงนี้นะทุกคน รับไปเลยแปะนะครับตัวนี้ก็ตัวที่2นะครับ ถัดไปครับเดินตรงมาตรงนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับเดินเข้ามาในปราสาทตรงนี้นะเดินทะลุประตูออกมาครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับจะมีเหล่าน้ำแข็งนะครับจะมีน้องเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เห็นปะแอบอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกด E เลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับตัวที่3ถัดไปครับตัวที่2นะเอ้ยตัวที่เท่าไหร่ตัวที่4นะครับให้เราเดินออกมาตรงนี้นะเนี่ยเดินออกมาแถวๆนี้นะครับเดินออกมาเลยเราวิ่งมาชนกับตรงนี้ครับปั๊บนี่จะมีตัวละครแอบอยู่ตรงนี้นะครับอีก1ตัวเป็นคริสต์มาสนะครับผม กดรับมาแปะเรียบร้อยครับ และหลังจากนั้นนะครับตัวสุดท้ายนะครับผมอาจจะ วิ่งวุ่นกันหน่อยนะครับถามว่า หาจากไหนนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าผมใช้เวลาในการหาเนี่ยนานมากครับแบบสำรวจทุกแมปนะครับแบบพวกซอกซอยของแมปตั้งแต่ผมเห็นตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วมันขึ้นมาแบบนี้นะก็บอกเลยว่าตัวสุดท้ายนะครับไม่มีใครบอกนะครับและก็ไม่มีใครสอนหาด้วยนะครับอ่ะผมจะให้เวลาทุกคนครับในการเล่น ซ่อนหาผมนะครับว่าทุกคนเห็นตัวละครตัวสุดท้ายหรือเปล่า ผมให้เวลาทุกคน10วินะครับ นะครับแล้วก็สำหรับใครที่เห็นเนี่ยแน่นอนครับกดไลค์ครับผมและกด Subscribe ด้วยสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมก็บอกเลยว่าคุณนี่ตาดีจริงๆนะถ้าคุณกดไลค์กด Subscribe อ่ะคุณมองเห็นเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับก็แน่นอนครับสำหรับใครที่เห็นนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่าเจอตรงไหนไม่ใช่ว่ากอคลิปไปนะเฮ้ยแอบรู้นะกอคลิปอะโอเคนะครับก็เนี่ยให้เรานะครับเดินมาตรงนี้ครับ หน้าปราสาทครับผม นี่เลยมันจะอยู่ตรงนี้ครับข้างบนตรงนี้ครับ ข้างบนเสาตรงนี้ครับแล้วถามว่าขึ้นยังไงนะครับขึ้นไปข้างบนยังไงนี่เลยนะครับถ้าเราจะโดดมาด้านซ้ายตรงนี้นะครับมันจะโดดติดครับทุกคนเห็นปะมันจะมีเทคนิคการขึ้นอยู่นี่เห็นปะ นี่เป็นไงนึงขึ้นตรงนี้นะครับโดดขึ้นตรงนี้นะอย่าไปโดดขึ้นตรงนี้นะครับอย่าไปโดดขึ้นตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บอ่ะมันก็โดดได้เหมือนกันนี่หว่าแล้วทำไมตอนที่ผมโดดมันโดดไม่ได้วะงงโอเคครับก็โดดขึ้นมานะครับตรงนี้นะไม่ว่าจะโดดขึ้นเสาเหล็กตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าโดดขึ้นตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยให้เราโดดขึ้นมาตรงนี้ครับเห็นไหมตัวสุดท้ายครับ ยืนอยู่บนนี้เลยครับ ชิวๆเลยครับคนเดียวครับมองปราสาทครับและแน่นอนครับมุมนี้ครับถามว่าทำไมผมให้เป็นตัวสุดท้ายนี่เลยครับผม มาแล้วครับ เป็นไง ผมหาครบแล้วนะครับ ทุกคนได้ยินอะไรไหมครับฟัง และนี่แหละครับก็ ผลของการ หาตัวละครทั้งหมด5ตัวนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ย ผมจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ที่แน่นอนนะครับผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าทำไมช่องอื่นๆเขาไม่สอนหานะครับ ซึ่ง ถามว่าหาครบแล้วเนี่ยแล้วกลับหน้าล็อบบี้เนี่ยได้อะไรไหมบอกตรงนี้เลยนะครับไม่ได้อะไรเลยครับ และสิ่งที่ทุกคนได้นะครับ สิ่งที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้ครับ นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่คุณได้ คุณจะได้ความเบียวบวก 1,000,000%นะครับกับการเล่น map ที่เขาปั้นมานะครับถามว่าทำไมเพลงนี้นะครับเท่าที่ผมลองฟังเนี่ยเกี่ยวกับ Solo Leveling นะครับถึงแม้ว่าคุณแพ้ไปน่ะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ คือ ทำ <laughs> feel แบบว่าเก็บท่าตัวละครนะครับเพื่อที่จะเปิดเพลงเพิ่มความเบียวให้กับปราสาทตัวนี้ที่เขาทำมา <laughs> คือผมนั่งหาตั้งนานคือที่ผมได้คือเพลงนะครับซึ่งติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆฟังแค่นี้แหละครับทุกคนนะครับก็คือเพลงมันเกี่ยวกับแบบตัวของSolo Leveling หรือเปล่าอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะทุกคนแต่ว่าโลโก้ map หรือว่า map ของ Anime Vanguards เนี่ยมันอ้างอิงจาก Solo Leveling อยู่แล้วนะครับเท่าที่ผมสังเกตตัวของ map นี้นะทุกคน เป็นไงล่ะทุกคน เพลงประกอบค่อนข้างเบียวเลยนะครับ นี่นะครับถามว่า <laughs> เหตุผล และ ช่องอื่นไม่ทำแต่ช่องผมทำหรือว่าทุกคนอาจจะไม่รู้ นะครับ อันนี้ ก็นั่นแหละนี่ครับ ไงล่ะ เทคนิคลับของลับ ตามหาไปสิ5ตัวเนี่ยเสียเวลาไหมล่ะ ไงล่ะ8 นาทีทุกคนดูผมอยู่นะ บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยแทบไม่ได้ตัดอะไรเลยนะครับ เห็นแบบสดๆร้อนๆตัดแค่แบบพวกหน้าโหลดอะไรเงี้ยก็แน่นอนครับถ้าทุกคนชอบในคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเพลงเท่นะไม่รู้ว่าเพลงนี้ใช้ AI หรือว่าไปเอาเพลงอนิเมะไหนมาใส่หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเขาจะเปิดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเปิดได้เลยแต่ว่าเขาเลือกที่จะทำเป็นแบบ secret แบบนี้นะครับโดยการที่เก็บทั้งหมด5ตัวแล้วเล่นนะครับซึ่งบอกว่าคุณจะได้ฟังแค่รอบเดียวหรือไม่แน่นอนครับไม่มันสามารถที่จะรีแล้วมันจะกลับมาเหมือนเดิมครับก็เมื่อกี้ผมแพ้ไปใช่ปะ เมื่อกี้ผมแพ้ไปนะครับตอนนี้เนี่ย ถ้าผมยังไม่เริ่มตามใหม่ตัวละครจะไม่รีนะครับซึ่งมันจะอยู่ที่จุดเดิมนะครับก็เนี่ยผมจะรีนะครับเนี่ยเพลงจบละกดโหวตครับรีปุ๊บ restart ครับ ไม่ได้นี่ผมต้องกดตรงนี้นะครับ retry เนี่ยเห็นปะมันจะกลับมาเกิดเหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บเห็นปะ คือมันจะเกิดที่เดิมนะครับซึ่งถามว่าการที่เป็นอย่างนี้นะครับ คือ นั่นแหละครับกิมมิคของ map นี้นะครับลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม ย้ำมา3รอบแล้ว